สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมค่ะ วันนี้วันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะเมื่อนี้นะคะแม่หมูก็ได้เดินทางมาอยู่ที่วัดพระอาจารย์วัดป่าค่ะ จะพาท่านผู้ชมนะคะมาติดตามรับชมแนวทางโค้งสุดท้ายพระอาจารย์วัดป่าเนาะค่ะงวดวันที่หนึ่งสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะงวดที่ผ่านมาเนาะค่ะสามหก เข้าตรงๆนะคะผู้ชมเมื่อนี้ก็มาฟังน้ำกันว่าพระอาจารย์จะฟันดีบอพระอาจารย์จะเน้นจะย้ำให้ตัวใดนะคะ มารับชมรับฟังไปน้ำแม่หมูค่ะ
กราบนมัสการครับพระอาจารย์
อ่าสาธุเจริญพร
กราบนมัสการเจ้าค่ะ
ครับอ่ะงวดที่ผ่านมาพี่น้อง <laughs> เข้าแต่เลขฝันนะพระอาจารย์เนาะ
ใช่
นะครับสามหกตรงๆนะพระอาจารย์ฝันเห็นวัยรุ่น
ขี่รถมาหา
ขับ อ่า ขับรถมา
แต่ไม่ได้แวะมาหาเรา
ขับรถมอเตอร์ไซค์
ใช่
เห็นทะเบียนชัดเลย
ครับ
<laughs>
งวดนี้ฝันแล้ว
ฝันแล้ว
ฝันว่าบ่าวเฒ่าเออใส่เสื้อสีนี้แหละ
ครับ
กางเกงยีนขายาว
ครับ
แม่หมูไม่ได้มาด้วย
ครับ
ค่ะ
มาถึงปุ๊บหน้าบ่าวเฒ่านะบูด
ครับ
ไม่รู้ไม่พอใจใครมา
ครับ
อืม
อ่ะอาจารย์ยืดให้ยี่สิบ
ครับผม
ผมกลับแล้วเด้อ
ครับผม
เอ้าทำไมบ่าวเฒ่าเป็นอย่างนี้ก็เลยว่าอย่างนี้ก็เลยสะดุ้งตื่นเลย
อ๋อ ครับ
ว่าเอ้าให้มาทำไมยี่สิบก็เลยว่าอย่างนี้
อืมฝันบ่าวเท่ามาหา
ใช่แต่แม่หมู
หน้าตาหน้า
หน้าบูดเลย
หน้าบุดหน้าบึ้ง
เออแล้วจกเงินให้ยี่สิบ
อ่า
อืม ค่ะ
แล้วแม่หมูไม่มานะ
อืม
จ้ะ
มองดูในรถไม่มา
ครับ
ว่าอ่ะอาจารย์ผมกลับไปดูเออเอากลับก็กลับ
ฝันแค่นี้เองนะพระอาจารย์
ใช่ไม่ฝันเลยเมื่อเช้าปู่ใหญ่
ครับ
นั่งฉันข้าวอยู่
ครับ
ได้แล้วสามตัว
เอาปู่ใหญ่บอกว่าได้แล้วครับ
แต่ว่า เอาได้แล้วก็บอกว่า
ครับ
ฉันว่าอย่างงี้
ครับ
ยังไม่บอกหรอกว่าจะเอาคนเดียวนี้ว่ะ
เออ
ให้จะให้ผมได้ทุนคืนหนึ่งมาได้ค่าลอตเตอรี่ว่ะก็เลยนั่งเงียบเงียบเดี๋ยวรออีกทีนึง
ครับ อืม
เออก็เลยได้ลอตเตอรี่ศูนย์สองสองศูนย์มา
ครับ
ได้พุกไป
อืม แต่ปู่ใหญ่ท่านไม่บอกว่าตัวไหน
ยังยังไม่บอก
ไม่ถามท่าน
ไม่เราไม่ถามทุเท่าตีเดี๋ยวแกบอกเอง
อ๋อเดี๋ยวบอกเอง
เออ
ครับ
ถึงเวลาแกบอกบอกบอกเอง
อืม
นี่อันนี้นี่เลขความฝันที่บ่าวเฒ่า
ครับ ฝันว่าบ่าวเฒ่ามาหา ตอนที่กลางดึกหรือเปล่าครับ
อืม
หรือมาหาเวลาไหนครับผม
กลางดึกกลางดึก
อืม เอาตัง เอาตังแบงค์ยี่สิบใช่ไหมให้พระอาจารย์
ใช่ใช่แบงค์ยี่สิบรอสิบื
อ ม สองศูนย์ อาจารย์ก็เอาสองศูนย์ศูนย์สอง อืม
อันนี้เลขทูบนะเขาให้แค่สองตัวเอง
เลขทูบ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาโทรศัพท์มาให้
เอาเลขทูบเดี๋ยวให้พระอาจารย์เขียนให้ด้วยนะครับ เอ้าพระอาจารย์ได้เลขทูบเก้าหนึ่งหกหนึ่งมันเป็นเลขอะไรพระอาจารย์
นี่ เลขทูบก็ให้มาสิบเก้าแต่
สิบเก้า
อ่าแต่ว่าสิบเก้านะไม่มี
ครับ
ค่ะ
มันมีแต่ตัวกลับ
อืม อันนี้ฝันพระอาจารย์บอกว่าฝันบ่าวเฒ่าเอาตังค์ให้
ยี่สิบ
ยี่สิบ สองศูนย์ศูนย์สอง
เนี่ยไอตัวสุดท้ายเราไปคุมจุดไม่มี
อืม
โอ้ให้แค่สองตัว
อันนี้เลขธูปพระอาจารย์จุดวันไหนครับพระอาจารย์
ใช่ จุดวันพระ
จุดวันพระ อืม
อันนี้หรือว่าเลข
สิบเก้า
เลขในตารางนะนี่ชุดในตาราง
สิบเก้าเก้าหนึ่ง อ่า อ่ะ นะครับเดี๋ยวดูในนี้ก็ได้พระอาจารย์ที่พระอาจารย์ให้ต่องวด
เขาบอกว่าเขาบอกอย่าบอกเขาบอกว่าเก้าหนึ่งหนึ่งเก้าไม่มีมีแต่
เลขทูบเด้อค่ะท่านผู้ชม หนึ่งเก้า
มี มี มีแต่เก้าหนึ่ง
สองศูนย์ศูนย์สองนี่ก็อยู่ในชุดที่พระอาจารย์ให้ต่องวดนะเนี่ย
ใช่ใช่
อืม นี่ครับผม
มันมันตรงกับความฝันพอดีแต่มันเป็นตัวกลับ
อืม ครับ อันนี้ชุดนี้ที่พระอาจารย์ให้ต่องวดนะพี่น้องงวดวันที่
ใช่
หนึ่งสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับผมสามตัวมีห้าสองเก้า สามศูนย์เจ็ด หกศูนย์เก้า เก้าศูนย์สอง เก้าศูนย์ห้านะครับจะมีหาหาง พระอาจารย์เน้นที่ ห้าสองเก้า นะครับสองตัวมีศูนย์เก้า เก้าสอง เก้าเจ็ด ศูนย์สอง ศูนย์ห้า เจ็ดห้า
ใช่
นะครับพระอาจารย์เน้นให้สามคู่นะครับพระอาจารย์บอกสามคู่นี้หาไปเลย เก้าสอง เก้าเจ็ด ศูนย์เก้า
แต่หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งนี่มาจากเลขทูบนะ
อ่า อ่าเดี๋ยวให้พระอาจารย์เขียนเลขธูปกับเลขฝันให้นะครับเพราะว่างวดที่แล้วเนี่ยหมายเลขเลขธูปนี้ไม่เข้า
เลขทูบไม่เข้าเข้าแต่เลขฝัน
อ่าแต่มาเลขฝัน เขียนข้างใต้ก็ได้ครับผม ครับ สิบเก้าหรือเก้าหนึ่งนะครับท่านผู้ชม
มันมาอย่างนี้นะ
ครับ เลขฝันก็เขียนตรงนี้เลยครับอาจารย์
เลขฝัน เลขฝัน
นี่ตอนนี้นะครับอ่ะ
นี่อ่ะอ่ะอย่างนี้ก็ได้ไหม อย่างนี้ก็ได้นะเดี๋ยวบ่อเท่าหรือบ่อเท่าจะเขียนใหม่
ไม่เป็นไรครับผมอย่างนี้ก็ได้ครับผมว่าเลขฝันแล้วก็เขียนต่อมานี่เลย
เออ โอ้
ใส่ศูนย์นี่เลยก็ได้ครับผม
อ๋อต้องต้องยาวอย่างนี้ใช่ไหม
ครับผม
นี่แหละเลขเลขอย่างเงี้ย
ครับ พระอาจารย์เขียนศูนย์ต่อนี่เลยก็ได้ครับผม
หนึ่งตรงนี้เหรอ
ครับ
อันอันนี้ตัดทิ้งเนาะ อันนี้ตัดทิ้งไปเลยเนาะ อันนี้ตัดทิ้งไป อืมเลขฝัน
อ่าท่านผู้ชมนะครับผม
นะ
อันนี้เลขทูปกับเลขฝัน นะครับ ครับ
อืม
อ่าอ่านะครับพี่น้อง
อันนี้ลอตเตอรี่เลขธูปฉันได้ตัวกลับนะ มันไม่มี
ครับ เลขทูบนะครับหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งนะพี่น้องเนาะครับตัวที่สามไม่มี
ไม่มี
ครับตัวที่สามไม่มีนี่ครับพระอาจารย์บอกจุดได้แค่หนึ่งเก้าเก้าหนึ่งนะครับเลขทูบเลขฝันพระอาจารย์ฝันว่าบ่าวเฒ่า
เอาเงินมาให้ยี่สิบ
นะครับมาหา นะครับมาหาหน้าบูดหน้าบึ้ง
อืม
ครับอาจารย์ <laughs> เอาตังค์ให้ยี่สิบอืมเอาพี่น้องหาผู้ใดมักเลขฝันเพราะว่างวดที่แล้วนี่เลขฝันพระอาจารย์เนี่ยเลขฝันเข้าสามหกตรงๆงวดที่แล้วนี่ฝันอันนี้เลขทะเบียนฝันเห็นวัยรุ่นขับมอเตอร์ไซค์นะพี่น้องจำเลขทะเบียนได้เลขถูกบ่เขานะครับงวดที่แล้วเอาชุดนี้พระอาจารย์ยังเน้นเหมือนเดิมหรือเปล่าครับ
ใช่ใช่ ยังยังเหมือนเดิม
ครับ
เนี่ย ได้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 เก้าเจ็ด
ครับ
ได้เก้าเจ็ดแล้วก็เก้าศูนย์ศูนย์เก้า
อืม
อืม
พระอาจารย์ก็คือเน้นอ่าเก้าศูนย์ศูนย์เก้า
อืม อืม
แล้วก็เก้าเจ็ดตัวที่เน้น
ใช่แล้วก็
ศูนย์เก้า
เลขทูปมันได้ตัวกลับ
อ่าเลขทูบได้เก้าหนึ่ง
อ่า ถามว่าหกหนึ่งเอามาจากไหนก็เลยเอาเอาจากในตาราง
อืมเอาในตารางไม่มีไม่มีไม่มีหนึ่งนะ
ใช่ใช่ใช่
ครับพระอาจารย์
ก็เลยเอาเขา
อืม
ซื้อเขาเก้าหนึ่งหนึ่งเก้าเขาไม่มีเขามีแต่หกหนึ่ง
หกหนึ่ง
อืม
อ่าได้ได้หนึ่งได้หนึ่งเก้าได้เก้าหนึ่ง
กับหกหนึ่ง
กับหกหนึ่ง
กับศูนย์สองสองศูนย์
อ่าอ่าท่านผู้ชมเอาพระอาจารย์นี่
อืม
อันนี้ก็คือพระอาจารย์เอาตามชุดนี้ชุดที่เน้น
ใช่ โทรสั่งเขาแล้วไม่มี
อืมครับผมครับเก้าศูนย์ศูนย์เก้าเก้าเจ็ดก็อยู่ในชุดที่พระอาจารย์เน้นให้นะครับ
ใช่ใช่
ชุดนี้วงให้เลยไหมพระอาจารย์
อ่ะ
เอาวงให้หน่อยนะครับผมสามตัวด้วยพระอาจารย์อืม
นี่นะ
เรามันจะตกล่องครับ
ที่ที่ที่ได้มาอย่างนี้นะ
ครับ
สามตัวก็ยังก็ยังอยู่ในชุดชุดนี้แหละ
ครับ
ชุดนี้เนี่ย เนี่ย เนี่ย
อืมเอาท่านผู้ชมแต่สองเก้านี้ไม่ได้วงนะ
ใช่สองเก้า
ไปวงไปวงศูนย์สองแทนนะพระอาจารย์
ใช่
เอาพี่น้อง
อ้าว
นะครับสามตัวนะครับผมห้าสองเก้านะครับตัวที่เน้นกับหกศูนย์เก้านะครับสองตัวศูนย์เก้าเก้าเจ็ดศูนย์สองนะผู้ใดมักเก้าสองศูนย์ห้าเจ็ดห้าพี่น้องก็ไปหาหยิบจับสลากกินแบ่งหาลอตเตอรี่ไว้นะครับเลขถูกหนึ่งเก้าเลขฝันสองศูนย์สองศูนย์ก็ตรงกันนี่แหละครับผมสองศูนย์ศูนย์สองนะครับ สามคู่นะพระอาจารย์
ใช่สามคู่
อืมฝันแค่นี้
ฝันแค่นี้งวดหน้า
โอ้
เดือนหน้าวันที่สิบหกหวยออกตรงกับวันที่สิบหกวันเกิดพอดี
อ
อืม
ืม
ก็เลยชวนพวกไม่ออกตอนนี้ว่า จะซื้อของหยาดน้ำมา
อืม
มาแจก
ครับ
อืม
อืม
ถ้าใครมีศรัทธาร่วมก็มาก็ได้ร่วมซื้อแจก
ครับ
ก็แจกไปแล้วชุดหนึ่ง
ครับ
ยังเหลืออีกสองชุด
วันพระที่วันพระที่ผ่านมาไม่ฝันเลยครับพระอาจารย์วันเข้าพรรษาก็ไม่ฝัน
กำลังสั่ง ไม่ฝันเลย ไม่ฝันเลย
อืม
ก็มาฝันคืนก่อนที่บ่าวเฒ่าโทรมานั่นแหละ
ครับ อืม
พอบ่าวเฒ่าโทรมาปุ๊บก็กลางคืนก็ฝันเลย
ครับ
ฝันแล้วตอนนี้ เอ้าทำไมบ่าวเฒ่าหน้าตาหน้าบูดหน้าบึ้งมาแล้วก็จกเงินให้แล้วก็ไม่พูดแล้วก็ไปเลยน่ะนะ
ครับ แต่ปู่ใหญ่บอกว่าได้แล้วสามตัว
อ่าแต่ยังไม่บอกแต่ยังไม่บอก
แต่ยังไม่ได้บอก อ่ะเอาท่านผู้ชมนะครับเนาะหาได้โชคน้ำปู่ใหญ่อยู่วัดนี่แหละครับผม นะครับ อันนี้ก็แคปหน้าจอนะครับ แคปหน้าจอไว้ได้อพี่น้องเด้อนะครับพระอาจารย์เน้นให้ก็ขึ้นนะครับ ศูนย์เก้าเก้าเจ็ดแล้วก็ศูนย์สองนะครับตรงกับความฝันนะครับฝันว่าบ่าวเฒ่าเอาเงินมาให้ยี่สิบบาท นะครับเลขถูกหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งนะครับแคปหน้าจอท่านผู้ชม นะครับเอากราบขอบบุญขอบคุณพระอาจารย์ นะครับ
สาธุจ้ะ
ให้โชคให้มาเด้อพี่น้องเด้อพอกันคลิปหน้าสุวัสดีครับ
สาธ ขอให้โชคให้ลาภ
สาธุค่ะขอให้ได้โชคนำพระอาจารย์เนาะค่ะพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะคลิปนี้สวัสดีค่ะ